สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาซื้อผักผลไม้ ไปปลูกหน้าร้อน ที่จะถึงนี้นะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ต้องรีบหาผักผลไม้ไปปลูกกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีเสาวรสทั้งสีเหลืองแล้วก็สีม่วงด้วยนะคะเพื่อนๆ น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ที่เราตามหาก็คือมะละกอนะคะ และแล้วเราก็ตามหาจนเจอนะคะ ยิ่งกว่าเจอทองคำอีกค่ะ ดีใจสุดๆค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศหลากหลายพันธุ์มากๆค่ะเพื่อนๆ ที่นี่มีผัก พืชผัก เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะเลือกซื้ออะไรไปปลูกกันดีนะ มีกล้วยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศอีกพันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มีกล้วยด้วยค่ะ เอาไปปลูกดีไหมนะ แล้วก็มีเชอร์รี่ด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวอะไรเนาะ มันเหมือน สำปะหลังเลยค่ะ ใบมันเนาะ เหมือนมันสำปะหลัง แล้วก็มีอ้อยด้วยนะคะ มีอ้อยด้วยค่ะ แล้วก็มีมะระด้วยนะคะ เพื่อนๆ มีมะระจีนค่ะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ามะระอะไรเนาะ แต่มันยาวๆนะ มันเหมือนมะระขี้นก แต่ว่ามันยาวค่ะ อันนี้เขาเรียกมะระจีนเนาะ ก็มีพริกด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้มันจะเผ็ดหรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะคะ บางทีซื้อไปปลูกก็ไม่เผ็ดก็มีค่ะ ก็มีมะเขือม่วงนะคะ มีทั้งกลมและก็ยาวด้วยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเลือกอะไรไปปลูกดี นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักที่เราได้มานะคะ ก็ต้องเป็นมะละกอที่เราตามหานะคะ ได้มาสองต้นค่ะเพื่อนๆ ได้มาสองต้นต้นเล็กๆค่ะ ไม่รู้จะทันกินก่อนหน้าหนาวหรือเปล่าเนาะ ต้องรอลุ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นละ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เยนค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ได้มาสองต้นค่ะ ต้นละ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทประมาณค่ะ โดยประมาณ แล้วก็ได้เสาวรสด้วยนะคะ เสาวรสสีม่วงค่ะ อันนี้ก็ต้องลุ้นนะคะว่าจะได้กินก่อน เอ่อ หน้าหนาวมาหรือเปล่า แล้วก็ได้พริกมาค่ะ สองต้นค่ะ ได้พริกมาสองต้น แล้วก็ได้ มะละมานะคะ มะละนี่หายห่วงเลยค่ะ เพราะเขา เลี้ยงง่ายค่ะ โตไว ปีที่แล้วปลูก กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ กินได้ทั้งลูกแล้วก็ยอดค่ะ ยอดเขาเอาไปกินกับส้มตำแซ่บๆค่ะ ก็ทั้งหมดก็ได้มาแค่นี้ค่ะ <laughs> ก็ได้มะละกอเนาะ ดีใจที่สุดก็คือได้มะละกอค่ะ จะได้กินหรือไม่ได้กินก็ขอให้ได้ปลูกเถอะค่ะ มันมันสบายใจค่ะ มันมีความสุขทางใจเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยัง หนาวอยู่ค่ะ ยังอากาศยังเย็นอยู่ค่ะ ก็คงจะเอาไว้ที่บ้านก่อน เอาไว้ในบ้านเลยค่ะ แล้วก็พอกลางวันแดดดีๆก็เอาไปผึ่งแดด เอาไปออกไปตากแดด พอตกกลางคืนเราก็เก็บมา ไว้ที่บ้านค่ะ เอาไว้ที่บ้าน เดี๋ยวเดือนหน้าอุ่นๆก็จะเอาไปปลูกที่สวนแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ